นี่นะคะ เป็นลูกเยอะมาก ส่วนกิ่งนี้แบบเต็ม เป็นเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เก็บมาแล้วนะคะ1ผล เดี๋ยวเราเอาผลนี้ไปปลูกกันนะคะ นี่นะคะ เราเอามา1ผล มันก็เหลืองแล้วนะคะ แต่ว่าข้างนอกมันยังไม่สุก นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ดินนะคะ แล้วก็ลองเพาะนะคะ แต่ว่าเราเพาะไว้แล้วส่วนหนึ่ง แล้วมันก็ขึ้นมาแล้วด้วย เดี๋ยวจะเพาะ ลูกนี้ให้ดูค่ะ ใส่ดินนะคะ ดินเป็นดินแบบไหนก็ได้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อดินก็ได้นะคะ ที่บ้านก็คือขุดดินหลังบ้านนี่แหละค่ะมาปลูก เอามาเป็น ดินสำหรับเพาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ได้ดินแล้วปริมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ จะทำการแกะเมล็ดนี้ออกนะคะ นี่นะคะ แกะออกมาก็จะเป็นผลแบบนี้ แล้วเราก็จะเอาส่วนเมล็ดในนี้ค่ะ เพาะนะคะ แล้วก็ผ่าออกนะคะ นี่ค่ะ เมล็ดก็จะอยู่ในแบบลักษณะนี้นะคะ ดูไม่ค่อยชัดเลยเดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะคะ เมล็ดก็จะอยู่ในลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ใน ถ้วยนะคะ ที่มีน้ำเพื่อที่จะเอาแต่เมล็ดนะคะ นี่ค่ะ บีบไปเลยค่ะ บีบให้เมล็ดออกไปนะคะ ให้มันอยู่ในน้ำในถ้วยอะค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ มีเมล็ดตกอยู่ข้างล่างนะคะ ที่ก้นถ้วยนะคะ แล้วก็หยิบ ส่วนเปลือกของลูกมานะคะ หยิบทิ้งไป เดี๋ยวเราจะเอาแค่เมล็ดนะคะ เราเทน้ำทิ้งนะคะ ให้เหลือแค่เมล็ด เราเทใส่ในนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ อยู่ในลักษณะแบบนี้ นี่นะคะ เมล็ดก็จะมี แบบนี้นะคะ ในหนึ่งผลก็จะได้เมล็ดเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปหว่านในนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เราเพิ่มน้ำไปอีกนะคะ เผื่อบางทีเวลาเราเทใส่อะมันจะไม่หล่น เม็ดมันจะตกตะกอนอยู่ที่ก้นถ้วยนะคะ ถ้ามีน้ำอยู่มันก็จะได้ไหลมาตามน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ในภาชนะที่เราเตรียมดินไว้นะคะ ใส่ได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ หมดแล้วค่ะ เนี่ยมันจะกองอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอามือเอานิ้วเขี่ยๆหน่อยก็ได้ค่ะ ให้มันกระจายนะคะ เพราะว่าถ้ามันกองอยู่เวลามันจะ งอกออกมาเป็นต้นนะคะ มันจะกระจุกอยู่เป็นกลุ่มเดียวนะคะ แล้วก็นิ้วเขี่ยหน่อยนึงค่ะ แบบนี้ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาวางไว้บนนี้นะคะ ถ้าเราเอาวางไว้กลางดินนะคะ วางไว้บนดินนะคะ มันก็จะมีพวกมดนะคะ มากัดกินเมล็ด ออกไป มันก็จะได้ในปริมาณที่แบบ ต้นที่มันจะงอกนะคะ มันก็จะมีปริมาณน้อยลง เพราะฉะนั้นเราเอามาไว้ในที่แบบว่าให้มันสูงสูงกว่าดินหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือเราปลูกไว้แล้วส่วนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นอันที่เราหว่านเมล็ดเมื่อกี้ เราก็วางไว้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อีกประมาณ 5 วันนะคะ 5 วันก็จะมีแบบแตกราก มีต้นอ่อนแบบนิดๆโผล่ขึ้นมาค่ะ ให้เราได้ชื่นใจนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่แบบว่า หว่านเมล็ดไว้ประมาณวันนี้วันที่ 26 พฤศจิ วันนี้ 26 วันนั้นปลูกไว้เมื่อวันที่ 15 นะคะ ก็ 10 วัน หรือว่า 10 กว่าวันเนาะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ 5 วันนะคะ ก็จะมีแบบ งอกออกมาให้เราดีใจนะคะ พอหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นลำต้นนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะ นี่ค่ะ ที่เราปลูกไว้ จำนวนเวลาผ่านไป 11 วันนะคะ นี่ค่ะ ใน 11 วันนะคะ ก็จะงอกขึ้นมาประมาณนี้ เดี๋ยวหยิบให้ดูนะคะ อ้าวเจ้าแมว เดี๋ยวหยิบให้ดู มีน้องแมวมาด้วยค่ะ นี่นะคะ ผ่านไป 11 วัน นี่ค่ะ ก็จะสูงประมาณนี้นะคะ เมียว เลี้ยงแมวค่ะ <laughs> เขาก็จะขึ้นมาดูด้วยว่าเราทำอะไร นี่นะคะ ความยาวก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ยังไม่ถึง 1 เดือนก็ 11 วัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันใหม่นะคะ เมื่อได้สัก 20 วันหรือว่า 1 เดือนเราค่อยย้ายไปปลูกในกระถางกันนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นต้นผักกาดค่ะ อันนี้เป็นต้นผักกาดนะคะ ส่วนในนี้เป็นเม็ดมะเขือ อันนี้ก็คือเคปกูดเบอร์รี่ที่เราปลูกไว้ 11 วัน นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ที่เราเพาะไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามดูผลในวิดีโอถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนค่ะ ให้ชมต้นมันนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะต้นเคปกูดเบอร์รี่นะคะ นี่ค่ะ 11 วันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยพามาดูเวลามันครบ 2 เดือนหรือว่าครบ 1 เดือนที่จะพร้อมไปปลูกในกระถางอะค่ะ ค่อยๆพามาดูใหม่นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ